ก็กราบสวัสดีครับคุณดูทุกคนด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยครับใน map จำลองนะครับเกมงูนะครับ Snake นะครับเหมือนเกมมือถือนะครับทุกคนจำลองเฉยๆนะครับเป็น Roblox นะครับใน map Roblox นะครับแต่เป็นจำลองเกมSnake งูนะครับทุกคนอ่ะในวันนี้ <coughs> ผมบอกเลยว่านะครับรับของก่อน <laughs> รับก่อนโอเคครับ บอกเลยว่าผมจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะครับทุกคนผมจะตัดหน้าทุกคนที่ขวางหน้าผมให้หมดนะครับทุกคนนี่อะไรเดี๋ยวล่อตัวนี้เลยทุกคน นะ บอกเลยบอกเลยเอาจริง เอาเชี่ยกูตาย คนดูครับขอกระทืบไลค์นี้ให้ถึง10ไลค์นะครับ มาครับทุกคนมาต่อครับต่อ เอ้าผมตายเฉย ตายได้ไงก่อน มาครับมาต่อครับ มา กินเข้าไปครับกิน เอ้า ยังหน้ายังไม่ทันไปโดนกันเลยผมตายได้ไงวะ เฮ้ยงงนะงง อร่อยวะ <laughs> อร่อยวะ เนี่ยตอนนี้เราฟาร์มตัวให้มันใหญ่ก่อนนะครับทุกคน ฟาร์มตัวนะครับทุกคนทำให้ตัวมันใหญ่ยาวก่อน แล้วทีนี้ผมบวกแน่นอน เดี๋ยวผมบวกให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นไงทุกคน อุ้ยตรงนี้อาหารอยู่วะ อร่อย อร่อยวะขอเติมพลังก่อน อร่อยจริง เฮ้ยทำไมมันค่อมตัวอย่างนี้ไม่ตายวะเอาจริงๆนะเป็นเกมมือถือที่เป็นเกมงูของAndroid นะทุกคน มันตายไปแล้วนะถ้ามันทับกันอย่างเงี้ยเอ้ยหือเกือบตายผมอะ พูดไม่ได้ดูอะไรเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า เอ้า ทุกคนผมตายได้ไงวะ เอ้าผมตายเฉย เอาทุกคนเอ้าผมตายได้ไง ตายได้ไงก่อน จริงๆผมไม่มีวันตายทุกคน <laughs> ขี้โม <laughs> ขี้โม ครับเอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายอีกแก สงสัยจะเป็นเกมดีมีคุณภาพอีกเกมหนึ่งแล้วครับทุกคน <laughs> เราเป็นสายเหลืองนะไง ฝากตัวหนึ่งใจยอมยกให้เธอเป็นเจ้ามัน <laughs> เพลงนี้เพลงโคตร เพลงผมเห็นนะที่ลง TikTok กันโคตรเก๋ ไปต่อครับต่อ ครับแดกครับ นะครับกินนะครับตอนนี้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ฮะ ตัวใหญ่แล้วนะ ตัวใหญ่แล้วครับ ต่อครับแดกครับกิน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  กินครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยว เห็นไหมมันชอบเล่นแบบปาดปาดนะทุกคนเอ้า เฮ้ย ทุกคนผมยังไม่ได้โดนอะไรเลยผมตายเฉยเลยเว้ย แม่งเกมแม่ง10 เต็ม 10ให้2บอ เกมแม่งจำลองงูหน้าปกแม่งน่าเล่นไอ้เหี้ยแต่คนดูหน้าปกแม่งโคตรน่าเล่นอ่ะแต่แม่งเข้ามาเล่นจริงๆแม่งไม่น่าเล่นเลย ยังไม่ได้ทันแบบเอาหน้าแบบโป๊กกันนะยังไม่ได้เอาแบบหน้าแบบชนกันเลยเว้ยแบบผมตายเลยเว้ยแค่แบบปาดมานิดเดียวผมตายเลยเว้ย คืออะไรก่อน <laughs> คืออะไรก่อนวะ ดูอะไรอ่ะ
ไฟดับ
ไฟดับเหรอ
อะไรอ่ะคือ
จริงจังปะเนี่ย ทุกคนดูทุกคนดู เน่มันต้องทำอย่างนี้ทุกคนเนี่ย step ของกายนะ มัน speed ไม่ได้ด้วยไงเกมนี้แม่งได้แต่เลื้อยไปมาทุกคน speed ไม่ได้ ดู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  ดูดูไอ้กายดูไอ้กายมันทำทุกคนดูไอ้กายมันทำนะ ดูดู ดูแล้วนำไปใช้ เอ้า โอ้ คือกูตายตายแล้ว โอ้โหเหี้ยแม่งอะไรวะ ตายตลอดเลยเว้ย
ดีไฟดับ
ตายตลอดเลย
มันดับแค่เฉพาะห้องเขาใช่ไหม
ฮะ
ไฟดับ
มันก็อ้าวทีนี้ก็ดูอะไรไม่ได้ดิ ร้อนปะ ร้อนปะ สุ่มแล้วครับทุกคนสุ่มก็ไม่ได้น้ำลายกระเด็นหนึ่งทีโอ้ เต็มจอเลยทุกคนน้ำลายกระเด็น จะบอกให้เขารู้นะมั้ยอุ้ยจูจูไว้จูจู น้ำลายน้ำลาย โอ้โหบอกเลยเล่นหลับตาเล่นยังได้อะเดี๋ยวหลับตาเล่นดูอะหลับตาเล่น ดูนะอะหลับตาจริงหลับตาจริง ไม่ได้ขี้โม่ไม่ได้ขี้โม่ <laughs> หลับตาจริงนะหลับตาจริงนะไม่ได้ขี้โม่
เดี๋ยวเขามานะเขาโทรหาพ่อ
โคตร เล่นโคตรง่ายทุกคน ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแยะ เกมแม่งกระหล่องป้องอะ ง่ายจริงง่ายจริงทุกคนเกมเนี้ย ง่าย ชิวๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากทุกคนเกมนี้ ง่ายจัดง่ายจัด ชิวครับชิวทุกคนชิวชิว เห็นไหมนี่ไงเป็นไงตัวผมโอ้โหโคตรใหญ่แล้วใหญ่ยาวแล้วทุกคนดูดูดู เป็นไงเพื่อนเป็นไง โอ้โหบอกแล้วบอกแล้วครับบอกแล้ว เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับกายคอยดูจะกินให้หมดเลยคอยดูแม่ง ถ้าโดนเกาะมันจะเป็นอะไรเปล่าวะ ก็ไม่กล้าโดนนะกลัวแม่งตายถ้าโดนในข้างๆขอบข้างๆอ่ะ โอ้โหวงล้อก็หมุนไม่ได้ต้องเติมเกมแม่ง ต้องเติมอ่ะ <laughs> มันต้องเติมอ่ะทุกคน มันถึงจะสุ่มมันจะถึงจะหมุนได้อ่ะ ขนาดไฟฉายในเกมอื่นยังต้องเติมถ้าผมเติมสงสัยได้เล่นได้ทุกด่านมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยเฮ้ยทุกคนเจอโจทย์แล้วเจอโจทย์แล้วเดี๋ยวเอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เอ้ยมามามาเบียดเบียดก่อนเบียดเออ ปาดซ้ายปาดขวาก่อนปาดขวาปาดขวาแล้วก็ปาดซ้ายใส่พี่เหรอพี่ก็ปาดซ้ายใส่ไอ้น้อง มาดิมาดิ มาชนพี่ไป เรียบร้อยทุกคนตายวู้ สวยงามทุกคนแดกเขมือบไปหนึ่งตัวนะครับตัวสีแดงนะครับ ตัวไฟตัวไฟ บอกแล้วเป็นอาหารไปแล้วเป็นอาหารผมไปแล้วทุกคน เป็นอาหารผมไปแล้วแหละรู้ที่รู้ๆอ่ะ เฮ้ยใครโทรมาไวะสัตว์ อ๋อ โอเคเพื่อน โอ้ โอ้โหสาเล่นมาตั้งนานเฮียเอ้ยคนดูเอ้ย ผมตาย โอ้โหอะไรวะ อือหือ ผมตายว่ะทุกคน โอ้โหเกินไปเกินไป เกินไปนะบางที เอาใหม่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  มาดิครับมา มาดิเอาเชี่ยเกมค้าง โหปะโทปะโท มันต้องให้ได้อย่างงี้วันนี้เป็นวันอะไรวะ เฮ้ย วันนี้ก็เป็นวันที่10วันนี้วันที่18 <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่วันที่18อ่ะ เฮียไม่ มาดิ สัตว์มากูจะลื้อฟื้น กูไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ ของแม่งรับอะไรได้หมดก็ไม่รู้ มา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  อุ้ยแต่ของแม่งก็สวยอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องจัดจัด ไปทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกายหน่อยเนาะก็พยายามจะทำคลิปให้สนุกแล้วก็ดีต่อไปนะครับคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน see you นะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองกันดีๆด้วยนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ ทุกคน บ๊ายบาย อุ้ยดำมะละกา <laughs> ดำมะละกาทุกคน ไปแล้วครับ จุ๊บๆน่าเห็นไหมไป เกมดีมีคุณภาพครับ <laughs> เฮ้เฮ้